นั่งลง
เอาสีอะไรบ้าง อันนี้สีอะไรลูก
อ่ะน็อตมานั่งตรงนี้เร็วเห็นเร็ว
ค่ะ
ดู
ฟังก่อนคุณครูจะให้เสียงอะไรฟังคุณครูก่อนรอ
ค่ะ เลยนะคะ วันนี้ค่ะนะคะงานที่ของ
เดี๋ยวรอว่าจะให้เสียงก่อนฟังคุณครูก่อน
art ฝึกระบายสีนั่นเองค่ะนะคะนี่เลยว้าว today we will color on the steering wheel วันนี้พื้นที่ระบายสีเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ
หนูฟัง คุณครูก่อนคุณครูพูดจะให้ทำอะไรฟัง คุณครูก่อน อ่ะรู้อ่ะ
แล้วก็ขรุขระด้วยนะคะ ระหว่างที่ระบายนะคะ อาจจะบอกน้องนะคะ ให้ลองฟังเสียงดูนะนี่มีขรุขระแบบนี้ระบายลงไปมีเสียงด้วยนะคะ หรือว่าจะลองให้น้องค่ะ
สีอะไรคะเอาเร็ว
วาดวงกลมแบบนี้ก็ได้นะคะนี่
ไม่ ในกระดาษลูกไม่ใช่ในถาด
or you can draw a circle นี่หมุนหมุนข้อมือแบบนี้เป็นวงกลมก็ได้เหมือนกันค่ะ
เอามาหนึ่งอันน็อตเอามาหนึ่งอันลูก
อ่ะระบายทั่วๆเลยค่ะ
หนึ่งอัน ทำนี้ทำนี้
เอาสีอะไรเอาสีอะไร
น้องน็อตทำนี้ทำนี้
ระบายทั่วๆ
อ่ะทำเป็นวงกลม
เห็น
เลย
ทำได้ไหม
อ่ะ
อ่ะวางถาดสีกันหยิบหนึ่งอันเท่านั้น
เออโอ
อ่ะหยิบอันหนึ่งไม่ต้องไปมองคุณครูหนูมองของหนู
้เก่งเก่งเอารอบๆเลยลูก ไม่
สีม่วงค่ะ
ไม่ใช่ยังไม่เสร็จยังมันยังไม่สวยลูกยังไม่สวย
อ่ะทำกลมๆไม่ได้วาดในนั้นเนี่ยวาดในกระดาษลูก
ยังไม่สวย
กระดาษ ไม่ต้องไปมองคุณครู
นี่
ได้ไหม โอ้โห
เอามาทีละอันสิครับ
อ่ะ ไม่เอาไม่วาดเป็น
น้องแพร
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่สวยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทำนี้ทำนี้
ไหนพี่แอนพาไปดูอันนี้นะ พี่แอนขอไปดูด้วยค่ะ
อ่ะแม่กดให้
ดูซิอุ้ย
อ่ะ
เนี่ยน็อตฟังเนี่ยฟังเสียงตรงนี้
สีสองไม่เอาไม่ทำใน
ตรงนี้เลยตรงนี้สิครับ
ในกระดาษ
ขอบคุณค่ะอ่ะวาดพร้อมกันวาดพร้อมกัน
ตรงนี้
น้องแพรทำด้วยคนละอัน
circle แบบนี้นะคะนี่ circle
อ่า น้องแพรสีขาว
อ่ะสีค่ะ
อ่ะเอาเป็นสีค่ะ
อันไหน
มาเยอะตรงไหน
เอาสี
มันยัง
ที่น้องแพร
อะไรคะ
ไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จสักที
ทำเด็ก
เลือกสีเลย อุ้ยสีนี้สวยจังเลยอ่ะพี่แอนหยิบหนึ่งอันแล้ว
ขยับมาเนี่ยย่าจะสอนให้มา